ทุกพื้นที่นะคะ จะมีแมลง ไม่ว่าส่วนนั้นจะจะอยู่ตรงไหนของมุมโลก เราคิดว่าแมลงเนี่ย เป็นสัตว์ที่ มีปริมาณมากที่สุดนะคะ และในความรู้สึกอะ ก็คิดว่าเขาเป็นสัตว์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปริมาณมาก มากที่สุด กว่า สัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ แมลงมีหลายจำพวก แต่แมลงที่สร้างสีสันก็ เนี่ยแหละค่ะ ผีเสื้อแมลงทับ คือแมลงเป็นแมลงที่สวยงามอะค่ะ ผีเสื้อเป็นสิ่งที่ ทำเขาเรียกว่าทำให้ป่า หรือทำให้ทุ่งดอกไม้มีสีสันนะคะ ทุ่งดอกไม้จะมีชีวิตชีวาก็ต่อเมื่อมี แมลงเหล่านี้ ไป เขาเรียกว่าไปเก็บเกสรนะคะ เขาจะดูมีชีวิตชีวามากกว่า ที่เป็นทุ่งดอกไม้ ที่มีแต่ดอกไม้อย่างเดียว